สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Healthy Living โดยดรนกกันเหมือนเดิมนะคะเภสัชกรหญิงดรจิรพันธ์ม่วงเจริญค่ะ ก็วันนี้นะคะมีน้องๆหลายๆคนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามกันมาเรื่องเอ่อโรคเครียดโรคซึมเศร้านะคะ อะไรที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นอาการของมันอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นคนคิดมากหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมันก็หายไป จริงๆแล้วอะค่ะโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่เป็นโรคหนึ่งที่มีปัญหานะคะ มีผลต่อชีวิตเราค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นโรคที่เป็นอาการแค่นั้นนะคะ เขาต้องการคนที่เข้าใจแล้วก็ได้รับการใส่ใจนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเรื่องจะดูแลรักษายังไงเนี่ย เรามาดูสาเหตุของการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ลักษณะไหนที่เรียกว่าการเป็นโรคซึมเศร้ากันบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่า โรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราจะมีลักษณะของอาการที่เรียกเราเรียกว่าเป็นลักษณะของความซึมเศร้า อย่างเช่นเรารู้สึกผิดหวัง เรารู้สึกไม่สบายใจ เราก็จะเริ่มซึมเศร้าแล้วแต่อาการพวกนี้มันจะอยู่แค่วันสองวันนะคะ เดี๋ยวเราเจออะไรสนุกสนุกกินอาหารอร่อยๆไปบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้เราก็จะหายไปแล้วใช่ไหมคะ แต่หลังจากนั้นถ้ามันยังมีอาการอยู่อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เราจะเริ่มเรียกว่าเข้าสู่ภาวะซึมเศร้านะคะ ซึ่งภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็คืออาการซึมเศร้าเนี่ยแหละ แต่ว่าเรายังไม่สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ ยังอยู่ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ยังคงอยู่ทำยังไงก็หายังไม่หายไป อันนี้จะอยู่ในสภาวะของภาวะซึมเศร้าแต่ถ้าสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มหากิจกรรมทำนะคะ แก้ไขปัญหาได้แล้วหายไป อันนี้จะเป็นภาวะซึมเศร้าไม่ใช่โรคซึมเศร้า อันนี้ยังไม่น่ากังวลนะคะ แล้วอันสุดท้ายเลยคนที่เข้าสู่โรคซึมเศร้าเนี่ยเขาจะมีอาการแบบนี้ค่ะ อยู่เป็นเดือนเลยนะคะ เราก็ไม่หายสักทีทำยังไงก็ไม่หายนะคะ หาสาเหตุก็ไม่ได้แก้ปัญหาก็ไม่ได้นะคะ เราจะเรียกว่าโรคซึมเศร้าแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันต่อเนื่องมาจากภาวะซึมเศร้าอะค่ะถ้าเกิดเราเทรนบุคลิกของตัวเองหรือว่าเราปล่อยให้เราอยู่ในสภาวะซึมเศร้าไปเรื่อยๆอะค่ะร่างกายเราก็จะจำว่าอ๋อฉันเป็นแบบนี้นะฉันต้องเป็นแบบนี้ฉันต้องซึมเศร้าฉันไม่ร่าเริงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นบุคลิกของคนซึมเศร้าแล้วก็เข้าสู่โรคซึมเศร้านะคะทีนี้หลายๆคนก็คิดว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันต้องเป็นคนที่เก็บกดแน่ๆเลยคนที่เป็นมองโรคในแง่ดีจริงๆแล้วอะค่ะปัจจุบันไม่ใช่เลยนะคะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหลายๆคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานดีครอบครัวก็ดีแต่เป็นโรคซึมเศร้านะคะเพราะว่ามีจากมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะทีนี้เรามาดูก่อนว่าแล้วคนกลุ่มไหนที่เขาบอกว่าอยู่ในสภาวะที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะอันแรกนะคะอย่างที่บอกก็คือมีอาการซึมเศร้ามาเป็นเดือนนอกจากนั้นเนี่ยจะมีอาการอะไรอีกจะเป็นคนที่ปกติเคยร่าเริงสดชื่นแจ่มใสค่ะแต่พอ มีอยู่วันนึงตื่นมาทำไมฉันไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรเลย ไม่อยากทำอะไรเลย รู้สึกหมดไฟหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าสภาวะเบิร์นเอาท์ในปัจจุบันนะคะ ก็ไม่อยากจะทำอะไรนะคะ ไม่อยากผิดหวังไปหมดเลย รู้สึกอยู่ๆก็อยากลาออกโดยที่ไม่มีสาเหตุเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นกเคยเจอนะคะ ลูกน้องเดินมาบอกว่าขอลาออก ถามว่าเป็นเพราะอะไร น้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่มีสาเหตุ แต่ว่าหนูไม่อยากทำงานแล้วซึ่งอันนั้นแหละค่ะ เขาเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าแล้วคนเหล่านี้ค่ะ เขาเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นได้อย่างไงนะคะ ก็มาดูอันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นอาการหลักๆนะคะ ที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ อย่างที่บอกระยะเวลานะคะ แล้วก็ลักษณะพฤติกรรมเขา หรือว่าที่ร้ายแรงไปกว่านั้นนะคะ บางคนนอกจากพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วเนี่ย รู้สึกอยู่ๆวันดีคืนดีอยากฆ่าตัวตายโดยที่ไม่มีสาเหตุไม่เคยวางแผนมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะ คนที่มันจะมีสองแบบค่ะ คนที่บางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเบื่อโลกเขาไม่อยากอยู่เขาวางแผนฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆ อันนั้นจะเป็นอีกโรคหนึ่ง แต่ถ้าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอยู่ๆวันดีคืนดีก็อยากจะฆ่าตัวสาอยากจะฆ่าตัวตาย หมดหวังไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาการเหล่านี้แหละที่จำแนกตัวเองว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนที่ฟังอยู่นะคะ เราก็เห็นว่าเอาผู้ร่วมงานเพื่อนเราพี่น้องเราคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าลูกเราเนี่ยมีอาการแบบนี้นะคะ ให้ลองคุยกับเขาลองทำความเข้าใจว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ อย่าไปบอกว่าเอ๊ะเขาเรียกร้องความสนใจหรือเปล่านะคะ เขาดูแบบว่าอ่อนแอหรือเปล่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาไม่ได้อ่อนแอนะคะ เขาพยายามจะจัดการตัวเอง แต่เขาทำไม่ได้ แล้วเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยก็คือความเข้าใจนะคะ แต่ทีเนี้ยทำไมคนปัจจุบันถึงเป็นโรคซึมเศร้าเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ทั้งๆที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย Facebook เล่นเกมนะคะ ไปทานบุฟเฟ่ต์นอกบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพื่อนฝูงเยอะแยะนะคะ ออนไลน์ตลอดเวลา ทำไมถึงเป็นโรคซึมเศร้า เรามาดูสาเหตุกันค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมดนะคะ สามประการด้วยกันนะคะ ประการแรกเลยแน่ละคนคนนั้นเนี่ยมีอารมณ์เป็นหลักเลยนะคะ เขาจะมีอารมณ์ที่นะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่แล้วนะคะ อะไรๆก็โทษตัวเอง เก็บกด ไม่เคยระบายออกเลย พวกนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าแน่ๆนะคะ อันนั้นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองค่ะ พฤติกรรมนะคะ คนปัจจุบันนะคะ มีพฤติกรรมที่ นั่งทำงานอยู่กับที่นานๆนะคะ ไม่ค่อยได้ขยับเลยนะคะ เลือดลมมันก็ไหลเวียนไม่ปกตินะคะ ซึ่งตามหลักแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดการเดินของเลือดลมมันผิดปกติไปมันอั้นนะคะ เราก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านนะคะ เราอยู่ในบ้านที่ไม่เคยเปิดประตูบ้านเลยค่ะ อยู่ช่วงแรกๆมันก็อยู่ได้ไม่รู้สึกร้อนอบอ้าว แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านหลังนั้นไปเรื่อยๆ ไม่เคยเปิดหน้าต่าง ไม่เคยเปิดพัดลม เราจะรู้สึกร้อนอบอ้าวไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเกิดขึ้นในร่างกายของคนที่ทำงานออฟฟิศ โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยนะคะ นั่งอยู่กับที่เฉยๆเลยนะคะ นั่งทำงานออฟฟิศนานๆ เล่นเกมนานๆ เล่น Facebook นานๆ ติดโซเชียลจนลืมไปว่าฉันยังไม่ได้ขยับตัวเลยวันนี้นะคะ ลมมันก็อั้นอยู่ในร่างกายนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอึดอัดอยู่ข้างในแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราสั่งสมไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เรารู้สึกซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ อันต่อมาพฤติกรรมอันต่อมาเนี่ยการรับประทานอาหารค่ะ เคยสังเกตไหมคะ บางทีอยู่ๆวันดีคืนดีตื่นมาทำไม วันนี้รู้สึกซึมเศร้าไม่มีสาเหตุเลย ยังไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยค่ะ ตื่นมาปุ๊บก็ซึมเศร้าเลย ลองสังเกตนึกย้อนกลับไปซิ วันนั้นน่ะเราไม่ค่อยได้ทานผักผลไม้นะคะ เพราะว่า ตัวในร่างกายเราจะมีแบคทีเรียที่ดีนะคะ ที่เขาจะช่วยสร้างสารแห่งความสงบสุข ทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แต่ถ้าเกิดเราไม่ทานผักผลไม้ เราจะทานแต่เนื้อสัตว์ไปบุฟเฟ่เราทานอะไรคะ เราทานเนื้อสัตว์เยอะๆเลยนะคะ เราอยากจะกินเนื้อสัตว์เยอะๆจะได้รู้สึกคุ้ม แต่เนื้อสัตว์มันไม่มีกากใย มันไม่มีไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เรานะคะเกิดการซึมเศร้าได้นะคะ แล้วก็ทำให้นะคะเราเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีแบคทีเรียดีๆที่จะไปสร้างสารแห่งความสุขในร่างกายเรานะคะ เรามีอะไรบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เรามีพฤติกรรมนะคะที่เราไม่ขยับ เรามีพฤติกรรมที่เราไม่ทานอาหารที่เป็นกากใย หรือเรามีพฤติกรรมที่เราไม่มีการออกกำลังกายเลยนะคะ จากที่มาเมื่อกี้นี่แหละนะคะ เป็นสาวออฟฟิศทั้งหลาย เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่านั่งเล่นเกม นั่งเขียน Facebook กันทั้งวันเลย พอไม่ได้มีการขยับก็เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ เลือดลมมันก็อั้น มันก็ตันนะคะ เราก็ทำให้เกิดการอบอ้าวอยู่ในในร่างกายเรา แล้วก็ทำให้เกิดอาการซึมเศร้าขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็อันต่อมาค่ะนะคะสำหรับคนที่นะคะเป็นคนเก็บกดอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยที่จะระบายอะไรออกไปเลยเนี่ยก็จะมีพื้นฐานของการเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว แล้วนะคะ อันสุดท้ายเลยเนี่ยคนที่นะคะติด Facebook ติดโซเชียลทั้งหลายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะขึ้นเยอะมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะเราส่งจิตออกไปดู Facebook ดูข้อมูลข้างนอกเนี่ยเราจิตของเรานะคะ อันนี้พูดถึงระดับจิตวิญญาณเลย จิตของเราไม่เคยได้พักผ่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่งจิตออกไปแล้วก็กลับมากลับไปแล้วก็กลับมา ดังนั้นเนี่ยจิตจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอจิตมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา จิตเขาเหนื่อย จิตเขาไม่ได้พักนะคะ อย่างที่ถ้าเกิดตามพระพุทธศาสนาเขาก็บอกว่าจิตเนี่ยไม่ได้กลับเข้ามาบ้านไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ ทางพระพุทธศาสนาเราจะบอกว่าให้มีการนั่งสมาธิบ้างนะคะ ให้ดึงจิตกลับมาไว้ในร่างกายเราเพื่อให้จิตได้อยู่นิ่งๆ อันนั้นแหละค่ะเป็นการสะสมพลังงานแล้วก็ได้พักผ่อน ดังนั้นเนี่ยการที่เราส่งจิตออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ได้พักเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เรายิ่งเหนื่อยนะคะ เราจิตเราไม่ได้พักเราก็เลยเกิดอาการซึมเศร้าได้นะคะ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ย สามปัจจัยหลักๆที่ทำให้คนสมัยนี้นะคะเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นก็คืออันแรกเลยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะหรือว่าเป็นคนเก็บกดอยู่แล้วค่ะไม่ได้ระบายอารมณ์ออกมาเลยนะคะลมก็อั้นอยู่ในร่างกายเรานะคะอันที่สองพฤติกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่นั่งทำงานนานๆนะคะรับประทานอาหารที่ไม่มีกากใยนะคะหรือว่าการที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะแล้วก็อันสุดท้ายการที่เราส่งจิตของเราออกไปนอกร่างกายตลอดเวลาเลยนะคะส่งจิตไปในโซเชียลนะคะไปแอบดูคนนู้นคนนี้ซินะคะแต่ไม่เคยเอาจิตกลับเข้ามาดูร่างกายเราเลยก็เลยทำให้เราเนี่ยนะคะจิตเราเหนื่อยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะอันนี้เป็นสามสาเหตุหลักนะคะซึ่งจะทำให้พัฒนาการต่อไปกลายเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งวันนี้ก็นะคะขอฝากความความรู้นะคะสาเหตุของการเป็นโรคซึมเศร้าไว้แค่นี้ก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าแล้วแต่ละสาเหตุเนี่ยนะคะมันมีกลไกลึกๆยังไงบ้างแล้วก็ในการที่จะแก้ปัญหาในแต่ละสาเหตุให้เราหายเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าดีขึ้นเนี่ยนะคะจะทำยังไงดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะคะ Healthy Living by ดรนกนะคะใครชอบใครรักนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ